Why do you come here? And why, why do you hang around? I'm so sorry. I'm so sorry.
ตอนนี้ผมพาเคนมาที่ Proud Phu Fah แล้วครับเคนซึ่งบรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยครับ
ตั้งแต่เดินเข้ามานะครับอาจารย์รู้สึกว่าธรรมชาติโอบล้อมเราทุกทิศเลยครับผม มีแต่ต้นไม้เสียงลำธารนะครับอาจารย์คือ
อืม
หายากครับอากาศสดชื่นแบบนี้
ใช่ครับคือที่นี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับก็คือจะมีลำธารไหลผ่านห้องพักครับเคนแล้วก็จริงๆแล้วผมเคยมาถ่ายรายการชานไม้ซึ่งเป็นเทปแรกเลยครับ
ครับ อืม โอ้เหรอครับ
มาที่นี่แหละครับเคน
โอ้มาย้อนรอยกันทีเดียว
ใช่ครับคือห้องพักที่นี่ตอนนี้เขามีเฟสใหม่นะครับเคน
ครับผม
คือห้องพักเดิมมันจะเป็นวิลล่านะครับจะมีลำธารอยู่ไหลผ่านหน้าห้องพักทุกห้องแล้วก็เฟสใหม่จะเป็นตัวตึกครับซึ่งเขาออกแบบได้สวยมากนะครับแล้วก็ห้องกว้างสบายแล้วก็มีอ่างจากุซซี่ด้วยครับเคน
อืมครับ อืม อ๋อเรียกได้ว่าเหมือน renovate ให้มันทันสมัยขึ้น
เออจริงแล้วไม่ใช่ renovate เป็นการสร้างใหม่เลยครับเคน
อ๋อเป็นการสร้างใหม่นะครับผม
ใช่ครับเป็นการสร้างเฟสใหม่แล้วก็มีห้องพักเพิ่มมากขึ้น
เหมือนกับเป็นตัวเลือกที่เพิ่มขึ้นให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการใช่ไหมครับผม
อืม ใช่ครับอืม
คือดีมากๆเลยนะครับสำหรับที่นี่ผมว่าเพราะว่าเวลาการมีรีสอร์ทอย่างเงี้ยมันไม่กระทบต่อธรรมชาติด้วยครับอาจารย์ถือว่า
อืม
ยังคงสิ่งที่ธรรมชาติเนี่ยสร้างไว้ด้วยครับ
ใช่ครับ
ผมเห็นด้วยมากเลยครับ
You had to sneak into my room just to read my diary. It was just to see, just to see all the things you knew I'd written about.
เดี๋ยวผมแนะนำเคนให้รู้จักกับคุณเพนนะครับคุณเพนจะเป็นเจ้าของของพราวภูฟ้าครับ
อ๋อสวัสดีครับคุณเพนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเจอคุณเพนหลายครั้งแล้วเพราะว่ามาที่นี่บ่อยครับคุณเคนครับ
อ๋อ อ๋อเห็นอาจารย์บอกมาที่นี่ตั้งแต่แบบแรกๆเลยใช่ไหมครับ
อืม
ตั้งแต่ยังมีเก้าห้องอยู่เลย
โอ้
อืม
จนเป็นวิลล่าหลังๆ
จนตอนนี้แบบใหญ่โอ้โหพัฒนาขึ้น
เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง <laughs> ตอนนี้มี ยี่สิบ ห้อง
อ๋อครับผม
เพิ่มขยายในโซนใหม่ วันนี้มาครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
อืม โอ้ชอบครับชอบมากๆไม่อยากออกไปไหนเลยครับคุณเคนอยากจะอยู่แต่ในโรงแรมแบบว่าทั้งวันเลยครับ
<laughs> วันนี้วันมาดีนะคะ อากาศเริ่มเย็นละ
ครับ
เริ่มเข้าหน้าหนาวละเดือนตุลานะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ถือว่าสบายๆ
ใช่ครับ ครับผม
นะคะ ตอนนี้เราก็มีเพิ่มโซนใหม่มา เราเรียกว่า
อ๋อครับผม
pool zone
อืมครับผม
นะคะคืนนี้จะได้สัมผัส pool zone ว่าเป็นยังไง
อืม
แต่ก่อนนี้เรามีแค่เก้าห้องวิลล่า ตอนนี้เพิ่มมาในส่วน pool zone เนี่ยคือมาจากการเรียนรู้จากเก้าห้องนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าห้องแรกๆเนี่ยเป็นห้องลำธารติดลำธารทั้งหมดเลย แล้วก็จะเป็นห้องบ้านหลังๆเล็กๆ
ครับ
อืม
คราวนี้เนี่ยพอเราเปิดมาได้สักประมาณหกปี
อ๋อครับ
เราก็เริ่มรู้ว่าเรามีกลุ่มที่ลูกค้าที่เป็นครอบครัว มีแบบครอบครัว
อืม
มีเด็ก มีผู้ใหญ่มาเยอะขึ้น ก็ต้องการความ
สะดวกสบายมากขึ้น
สะดวกสบาย ใช
อื่ม
ต้องการห้องที่ใหญ่ขึ้น
อา ครับ
ต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีขึ้นแต่ว่ายังอยากอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ
อาครับผม อา
ยังอยาก สูดอากาศบริสุทธิ์เย็นๆอยู่อย่างเงี้ย คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่มาได้สัมผัสอากาศเย็นสบายเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว
ครับผม
pool zone ตัวนี้เนี่ยทำมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มนี้โดยเฉพาะ
ตอบโจทย์ อืม
แล้วก็เท่าที่เปิดมาได้ปีหนึ่งนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ในส่วนของกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เลยนะคะคือ
อืม ครับผม
เอ่อด้วยด้วยด้วยแต่ละห้องเนี่ยคือเป็นห้องที่มีจากุซซี่สูบนะคะเกือบทุกห้อง
อืมครับ
แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะคะใน
อืมครับผม
room type ที่เป็น pool near stream เอ่อห้องเนี่ยไซส์หกสิบ ตารางเมตร
ใหญ่มากๆเลย
อืม
ก็
นะครับผมว่า
เหมือนจริงๆต้องบอกว่าเหมือนคอนโด
ใช่ครับใหญ่กว่าคอน
อืมใช่ครับ
นะคะ
โดอีกครับ <chuckles> เดี๋ยวนี้
หกสิบ ตารางเมตร แล้วก็อยู่อยู่แบบนอน คืออันนี้เนี่ยเราให้สำหรับรวมให้สามท่านอยู่ได้ คนที่สามคือเหมือนเหมือนฟรีไม่ต้อง
อืม ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลย
ไม่ต้องจ่ายค่า extra bed เพิ่มเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อ๋อ
ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับกลุ่มครอบครัวจริง
ใช่ครับผม
อืม
ๆแนะนำนิดนึง เราจะมีสาม
โอเคครับ
room type ก็คือว่าเรามี
อืม
mountain view นะคะ mountain view นี่จะอยู่ชั้นสอง
ครับ ครับผม
ส่วนชั้นสามเนี่ยจะเป็น tree top คือตรงตัวเลยคือเป็นวิวยอดไม้ก็จะเห็นวิวได้สวยได้ไกลที่สุด
อืม
ส่วนชั้นล่างเนี่ยจะเป็น
ครับผม
pool near stream ก็คือเป็นห้องที่เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ แล้วก็ติดลำธารเลย ก็สำหรับใครที่อยากแช่น้ำน้ำสระว่ายน้ำนี่ก็จะเป็นระบบเกลือด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็โซนนี้เนี่ยต้องขออนุญาตแนะนำเพิ่มนิดนึงก็คือโซนนี้เราเป็น
ครับผม
Green Season Zone แบบคือเป็นคอนเซ็ปต์เพื่อพลังงานสะอาดจริงๆ
อ๋อ
คือตัวนี้เราใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ในการผลิตน้ำร้อน
อืมเหรอครับ
เพราะว่าที่นี่อย่างที่รู้ว่าเราอยู่บนภูเขาใช่ไหมคะอากาศจะค่อนข้างเย็นตลอดปี
ครับผม ใช่ครับ
อืม
น้ำเนี่ยจะเย็นเช้าๆเนี่ยเปิดน้ำล้างหน้าเป็นน้ำเป็นน้ำแข็ง
เนี่ยครับขนลุก <chuckles> อากาศดีเย็นหนาว <chuckles>
อากาศดีจริงๆค่ะ ก็จะเย็นตลอดปี เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยจะเย็นมากแล้วเราจะต้องใช้พลังงานกระแสไฟฟ้าค่อนข้างเยอะที่นี่
อ๋อครับ
ไม่เปลืองน้ำแต่เปลืองไฟ
ใช่ครับ
อืม
น้ำร้อนเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการผลิตน้ำที่มาใช้กับจากุซซี่ใช้กับส่วนอื่นๆด้วย
น้ำร้อนใช่ครับใช่ อา อ๋อดีมากๆเลยช่วยลดโลกร้อนด้วยผม
ใช่
ใช่ แล้วก็ถ้าสังเกตเนี่ยเรามีสามชั้นแต่เราไม่ต้องใช้ลิฟต์เลย
ว่า ใช่ครับ
นะคะ เพราะว่าเราเราดีไซน์มาเพื่อหนึ่งก็คือว่า เราสามารถเดินเข้าจากชั้นสองชั้นกลางได้เลยเพราะฉะนั้นเราจะเดินขึ้นกับเดินลงแค่ชั้นเดียว
ครับ แค่ชั้นเดียวเท่านั้นอา
เท่านั้น แล้วก็ชั้นกลางเนี้ยจะเหมาะสำหรับกลุ่มที่เป็นผู้สูงวัยหรือ
อ
อืม
ว่าผู้ที่ต้องใช้รถเข็น
า ครับผม
ในการเดินทางเข้าไปก็ที่นี่ก็คือเราเราสามารถรับรองได้ด้วย
โอ้โฮ สุดยอดเลยครับ
อืม
ค่ะ
อือฮึอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลย
อือฮึ
ตั้งแต่เอ่ออนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะผมว่ารีสอร์ทที่นี่เพราะว่าเราใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบ
อืม
มากๆเลยอะครับไม่ว่าจะเป็นลำธารหรือต้นไม้ครับผมชอบมากๆบรรยากาศที่นี่แบบดีครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณเพนนะครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
It was a good lay, good lay. It was a good lay, good lay. Oh, it was a good lay, good lay.